ทำไมเป็นช่วงแบบนี้ล่ะ
เป็นทรงไงครับ
มันขาดนะ
เฮ้ยมีตัวนั่นไงโอ้ยเขาไปกินปลานิลอีกแล้วเนาะ
ระวังมันขาดนะ โอ้
โอ้ปลานิลกับปลาโดเขาคู่กันครับโอ้โดนชะโดกัดตาย
ถูกเก่งน้อยแหละแต่ว่า
อุ้ยนั่นดิ้นแม่ อุ้ยพี่โอ้โห โอ้โหมันกี่ตัวเข้าไปนั่นน่ะหลังนี้ลอบตั้งเด้อแต่มันลมๆเอ็นๆเด้อ อุ้ยนั่นไงพี่น้อง พบกันอีกแล้วกับผมในคลิปยามลอบกับพี่ตายนะครับนี่ก็เป็นคลิปที่3แล้วที่พานผลพามายามลอบกับพี่ตายครับหลังจากคลิปแรกและคลิป2ของเราหมันได้ปลาชะโดไปทีละเป็น 10-20 โลนะครับหลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงอยากได้ปลาชะโดเพราะว่ามีคนมารับซื้อครับเขาให้กิโลละ60นะครับสำหรับปลาชะโดเป็น พี่ตายบอกว่าเขารับซื้อไม่อั้นเลยครับปลาชะโดกับผมเขาเอาไปส่งเวียดนามกับผมครับเรียกว่าส่งออกนอกกันเลยทีเดียวเนาะเป็นปลาเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวนี้ เป็นที่ต้องการมากเลยครับมีเท่าไหร่รับไม่อั้นครับผม 3-4 วันเขามารับทีหนึ่งครับที่เขื่อนมูลบนก็ไม่ใช่มีแค่พี่ตายคนเดียวนะครับยังมีชาวประมงอีกหลายท่านเลยครับที่ทำอาชีพหาปลาชะโดส่งให้กับเขานะครับ ครับดักวางไว้ตามช่องที่เราคาดว่านะครับ คาดว่าปลาจะว่ายผ่านครับโดยไม่ต้องใส่เหยื่อครับ <laughs> เฮ้ยมีดิ้นเอ้า
เดี๋ยวไม่เขานี่มี
ปลาอะไรจ๊ะ
น่าจะเป็นปลาตะเพียน
โอ้มีดิ้นก็ดีใจแล้วครับเป็นตัวแรกของเรา
ตัวนี้ก็พอใจแล้วตัวนี้ได้จะแขน
โอ้ โอ้อ๋อเป็นปลาตะเพียนไซส์ใหญ่ด้วยนะครับ เรามักจะเปิดตัวด้วยปลาแบบนี้แหละเนาะ เราถึงจะเป็นปลาชะโดตามมาครับ
สบายปลาตะเพียนก่อน
นี่แหละปลาชะโดมันจะชอบเขาไปไล่กินปลาเก็ดที่เขาไปในรอบ โอ้ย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 
อันนี้ผม
โอ้
มี
ย โอ้ย ใจเย็น
แต่ก็ระวังตัวหนึ่งตัว
เรียบร้อยครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาละมาละเด้อคนนี้มาตะกู้ตัวแรกประเดิมลานครับผม ชะโดใหญ่ๆตามมาเด้อ ช่องนี้ที่ผมแนะนำ เป็นไงครับยอดครั้งก่อนที่ผมมายามครับพี่ตายผมแนะนำช่องนี้เลย ตอนแรกพี่ตายดักช่องนู้น ช่องนี้มันสวยเนี่ยก็คือป่ามันขี้เกียจโค้งเนาะขี้เกียจอ้อมมันก็ตัดนะเนาะ
ปลาดง
<laughs> ถ้ามันเลาะหากินมาตามนี่ใช่ไหมล่ะมันขี้เกียจโค้งตัดเลยครับผม มันมาแล้วครับนู่นเราดักเข้าไปนู่นวันนั้นเราได้โอ้โห3ตัวเนาะใหญ่ๆนู่นตรงนู้นครับที่สะดว2แล้วก็ปลานิล1อะ ช่องนู้นครับผม คลิปที่แล้วนะครับคลิปก่อนหน้านี้คลิปหนึ่งอะ ชะโด2ตัวรุ่น4โลปลานิลรุ่นโลอีกตัวหนึ่งมันเข้าไปกินปลานิลครับ
รอบออกคางเลยนะ
มีอาการนี่โอ้หลังนี่มีอาการครับ
รอบมันไม่ออกคางแต่มันทำไมออกด้วยหรอ
มันเป็นยังไงครับ
มันเคยไปแบบนี้นะ
หรือว่าคนเดินใหญ่เดินมาชน
ไม่รู้เหมือนกันทำไมเป็นอย่างนี้
เอามาลุ้นกัน
รู้เหมือนกัน
เผื่อมีดิ้นล่ะ
อ๋อมันเงียบอ่ะ อะไรนี่
โอ้พี่ต่ายสงสัยว่างาขาดหรือเปล่าย้อนกลับมาดูขาดจริงๆครับ
ขาดสองบอลเลยนี่
โอ้ ยเสียดายครับชะโดเลยนั่นนะ
ไปดูกัดขาด
ขาดครับ ไม่ขาดอย่าว่าหลวมหัวเลยนี่หลวมอะไรดูนี่ หลวมเล็กหน่อยแหละไม่ ดู
ปกติฝามันมีตัวเองวางไว้แบบนึงไปแบบนึง
ป๊อด ขาด ใหญ่มาก
ผมได้ไหม
จ้ะใหญ่ขาดใหญ่โผดมาก ซ่อมได้ไหมดูนี่
เดี๋ยวลองดูก่อน
<laughs> นี่ชะโดรุ่นใหญ่เลยครับเนี่ยมันสวยครับเนาะช่องมันสวยมันว่ายหากินเลาะริมฝั่ง เขาพลุก เอามาดูลอบกันชัดๆครับระหว่างที่พี่ตายซ่อมลอบครับ โครงทำด้วยไม้ไผ่นะครับ ตะข่าย8 เซนครับได้ลัง18นะครับ แต่ก็ยังขาดกระจุยครับผมแต่เจอใหญ่จริงๆก็ไม่เหลือกันครับ <laughs> ขาดกระจุยเลย นี่นะครับการวางก็วางตามช่อง นะหันงาไปทางไหนก็เดาเอาครับ เรียกว่าซุ่มเนาะ อันนี้พี่ตายหันงาไปด้านนู้นขาดว่าป๋าจะวายมาจากทางนี้นะครับ เข้ามานี่ เรียบร้อยครับ
มันจะอ้อมมันจะอ้อม
นี่ครับช่องนี้ครับ อีกหลังหนึ่ง อ่านใจป๋าครับขาดว่ามันจะมาอย่างนี้แล้วมันก็ไม่อวยไปไหนเลยก็ตรงเข้าไปเลยนะ <laughs>
เอ้า
เป็นไงครับ
นี่ทำไมเป็นสู้แบบนี้ล่ะ
เป็นทรงไงครับ
มาดูขาดนะ
เฮ้ยมีตัวนั่นไงโอ้ยเขาไปกินปลานิลอีกแล้วเนาะ
ระวังดูขาดนะ โอ้
โอ้ปลานิลกับปลาโดเขาคู่กันครับเป็นไงล่ะครับนี่ละหมานแล้วครับ
ตามให้นะครับตามให้เลย
โอ้ยมาสักครึ่งทางแล้วครับวันนี้
โอ้หายเหนื่อยแล้ว
กว่าจะได้เจอครับกว่าจะได้เจอปลาโดปลาที่เราต้องการครับ แต่ก็ไซส์ใหญ่อยู่นะครับ3 โลไม่ขาด
หักเลย
โอ้แต่มันเข้าไป
ว่าแล้วมันดิ้นรอบมันดิ้นจะแข้งเองเลย
โอ้นี่จ้ะเอาล่ะครับ นี่แหละครับปลาโดกับปลานิลใหญ่โอ้ปลานิลครึ่งโลได้นั่นนะ มันเขาไปกินปลานิลเลยครับพี่น้อง นักล่าเนาะ หลังที่เขาไปกินปลานิลแหละเลยติดไปด้วยนะครับ
สงเหนียวมากจริงๆเนาะ
<laughs> จะ <laughs> มีปลานิลล่อด้วย นี่แหละครับปลาชะโดสด โลละ60ครับ สะสมแช่แข็งไว้ให้คนที่เขามารับครับ เขาจะมารับทุกๆ3 วัน 3-4 วันนะครับ ส่วนปลานิลนี่ที่นี่ราคาไม่ดีครับพี่ตายที่นี่ราคาเท่าไหร่นะ
50 บาท
50 บาท
ปลา 50 บาท
อ๋อ เอานี่โอ้ 50
เขามารับ 50 บาทกันนี่
ปลานิลนะ
ใช่
อ๋อปลานิลเขาก็รับเหมือนกันนี่พี่
เฮ้ยเขามีคนซื้ออีกคนนึงอีกคน
อ๋อต่างคนละเจ้าคนละเจ้าเจ้าปลานิลต่างหากเจ้าชะโดต่างหากเนาะเจ้านั้นเขาเอาแต่ชะโดเลยเนาะ
คนละเจ้า ก็จะดูกับปลาตอง
เขาไป อ๋อกับปลาตองอ๋อ
ก็กับปลาคดคังไอ้ประเภท
กับปลากดข้างอ๋อเขาไปส่งเวียดนามครับชะโด
ปลาคดคังโลละ150
โอ้กดข้างนี่
ที่นี่นะ
จ้ะ
แต่ว่าเขาจริงๆมันต้องเขาซื้อกันเท่าไหร่ 300 กว่าบาท ที่เขาส่งขายกัน
วันก่อนเดี๋ยวพี่ตายมาปรากฏครั้ง13 โลแต่เวียดลาวเนาะโอ้สุดยอดเลยนะ <laughs> พี่ตายหาปลาทุกวันครับอยู่ที่นี่เขื่อนมูลบนนะครับ ว่าทั้งวางลอบทั้งใส่เบ็ดลาว <laughs> ทั้ง
ทุกอย่าง
ทุกอย่างหวานแห นะครับ
มีทุกอย่าง
ช่องนี้เราหมานครับเดี๋ยวดักไว้ครับ บอกแล้วว่าแถวนี้เชิงหมานครับมันเริ่มถูกดีเนาะแถวนี้เขาเรียกว่าอะไรมันห่วยมันเคบลงเรื่อยๆครับ
อ๋อ
เคบลงไปเรื่อย นี่ช่องแบบนี้ครับก็อย่าบังคับปั๊บ มันมานครับมาแล้วพี่น้องมีแต้มให้พี่น้องได้เห็นแล้วครับ หลังนี้ก็ช่องสวยเนาะ ทางลัดอีกแล้ว
โอ้เงียบเลยเงียบหรือเปล่าวะ
มีดิ้นไหม ไม่มีครับ <laughs> ได้รุ่นได้รุ่น
ไอ้โอ้หนัง
โอ้เนี่ยทางลัดหวยมันไปนู่นเนาะหวยมันไปนี่
ใช่
เนี่ยทางลัด ชโดชอบลัดครับ ชโดไม่ชอบอ้อม
ดูมันจะไปมันไม่ออกมันจะอยู่ที่ตรงอย่างเดียว
ช่องอย่างนี้เลยนะครับพี่น้อง เอาไปลองดักดูได้นะครับ ไม่หวงวิชาครับ อู้หลังนี่มีอาการครับ พี่ตายบอกว่า โอ้มีปลาตะเพียนตายนี่จะให้นินตายนั่น
ปลาก็กัดตาย
โอ้โดนชะโดกัดตาย
ถูกแน่นอนแหละแต่ว่า
อุ้ยนั่นดิ้นแม่ อุ้ยพี่โอ้โห โอ้โหโอ้โหมันกี่ตัวเข้าไปนั่นน่ะ
สามตัวครับปลานิล
<laughs> แหมเขากรุเลย
นี่ว่ามันกัด
โอ้มันเดี๋ยวพี่น้องดูอะไรนั่น มันกัด
เขาไปกัดปลา
นะครับติด นี่
เขาไปกัดปลาไอ้ตัวพี่ไอ้ปลาตะกุก
ครับเกือบขาดครึ่งเลยก็มีปลานิลหน่อยอีกตัวนึงแล้วก็มีชะโดอีกตัวนึงครับ มันเดี๋ยวผมขอถอยหลังแป๊บนึงครับ เอาหลังนี้ได้3ตัวครับพี่น้องแต่เป็นปลาชะโดตัวนึงนอกนั้นเป็นปลาเกล็ดนะครับ โหดอะก็ไปกินในรอบเนาะ
สมัครถ้ามีลูกยาวไว้ในรอบอะสมัครมันจะไม่ค่อย
ไม่อย่างงี้เราลงทุนหาซื้อปลาอะไรมาใส่รอบไฟดีไหมพี่มันนินหน่อยตัวจักซ้ำนี่เนาะ
ดีเหมือนกัน ใช่
ถ้าขยัน
ถ้าขยัน
<laughs> แต่เราก็ไม่อะเนาะ มันเหนื่อยมันยากมัน ต้องลงทุนสูงครับ รุ่นนี้ก็จักโลพี่3ได้ไหม
สามได้อยู่ครับ
เอาเราได้รุ่น3 โล2ตัวแล้ววันนี้ ยังมีรอบให้ลุ้นอีก
ยังมี
หลายหลังนะครับยังไม่เข้าจ้ะ <laughs> นั่นละ
เป็นป่าที่ว่ามันยอมแพ้ง่ายโหนี่
อย่า
นี่มดแดงอะไรนี่
หมดแรงแล้ว
ดินที่ยอมมดแดงเลยนะ
แต่ใต้น้ำมันแข็งแรงมากนะพี่ <laughs> แต่บนน้ำมันอ่อนแรงไว้เรียบร้อยครับ ปลาเก็ตเราก็เอาครับวันนี้
เห็นหดกัดหางปลานิล
รวมๆกับปลาเก็ต5ตัวชะโด2แล้วครับ ครั้งแรกที่เรามานะหลังนี้หมานชะโดตัวอ้วนมากเลยนะแต่ตอนนู้นใดตรงนู้นทีนี้ขยับลงมาตรงนี้ครับ ไม่ได้ครับรอบนี้ไม่ได้
มันไอ้เนี่ยมันไอ้
แต่รอบก่อนเราได้ชะโดตัวใหญ่มาก อ้วนมากนะครับ น้ำเปียกๆไหมหลังนี้
มันเปียกไหม มันเห็นดินเห็น
สิสงสัยนะหลังนี้นะ
มันไม่ดิ้นเลย
เผื่อมันติดนิ่ง <laughs> เฮ้ยนั่นไงครับปลาอะไรจ้ะนั่นน่ะอุ้ยปลานิลสองตัวโอ้สองตัวครับ
ตัว ไปต้มทับเขาค่ำกันเด้อ
โอ
ไม่ต้องไปลูกยาแล้วรุ่นนี้
้ <laughs> รุ่นพอกินได้เลยเนาะ
พอกินได้แล้ว
เอาไปต้มดีกว่านะครับ
ต้มดีกว่าครับนี่ครับ
<laughs> อ๋อนั่นไงว่าแล้วมีเหมือนมีหลังรอบเปียกๆมันดิ้นน้ำกระเด็น
มันใสๆมัน
<laughs> ครับ เอ้ามีดิ้นอีกตัวหนึ่ง
อันนี้น้อยอันนี้น้อย
รุ่นต้ม
น้อยแล้วมันนี่ต้มเลยรวมกันดีกว่า เดี๋ยวไอ้โป๊มงงกินแล้ว
<laughs> นี่ มันวิ่งเต็มเลยครับตอนพายเรือเข้ามา แต่ตัวคือจะน้อยกว่านี้
รอด
ในปลานิลหน่อยมาอีกตัวหนึ่งครับพอต้มเลยนะพี่น้อง นั่นไงผมว่าแล้วมันหลังรอบหลังเปียกๆหลังรอบเปียกๆ <laughs> มีตัวครับ อันนี้รุ่นเดียวกันเลยนะจันโน
เออรุ่นเดียวกันนะ
อู้แต่ก็ใหญ่นะสำนีนะไม่น้อยนะ เนี่ย3 ตัวโลน่ะ
4 ตัวโลได้มั้ง
4 ตัวโล
3 ตัวโล
โอ้นี่พี่น้องได้มาอีก 4-5 ตัวนะปลานิลรุ่นซ้ำๆเฮ้ยพี่น้องหลังนี้รอบตั้งเด้อแต่มันลมๆเอ็นๆเด้อ มีรุ่นเด้ครับ
เป็นยังไง
น้ำก็ส่งเปียกๆเด้
ไหนเลย โอ้
อุ้ยนั่นไงพี่น้อง
สองตัวสองตัว
มีตัว2 ตัวด้วย
สองตัวสองตัว
โอ้ โอ้จะโดครับ เอา รอบตั้งครับ อุ้ย หมันอีกแล้วครับ โอ้ มันตอนท้ายๆเนาะพี่ตายเนาะ
เออ
อ้าว
เห็นมันรวมๆ
ได้ปลาที่ต้องการมาอีก2แล้ว ครับรุ่น2 โลมั้งเนี่ย2 โลครึ่ง
3 โลเนี่ยครับ
อู3 นี่จะนี่
2-3 โลเนี่ยตัวนี้
วายทางนั้นเราได้
คู่
สี่ตัวแล้วนี่
มันมาคู่ไหม โอ้เดี๋ยว
ก็เหมือนผึ่งเข่าเลยเนาะแข็งแรงจังเลย เป็นรอบตั้ง
เฮ้ย เดี๋ยว
ยังแข็งแรงอยู่ครับ ส่วนในตัวนี้จะทำยังไงก็มันดีครับ เดี๋ยวนะผม
ก็ยกขึ้นมาไม่กันเออขึ้นมาครับ
เขาเหงือกเลย
เชือกเอ็งอยู่ไหนเนาะเชือกพระ
มันกัดขาด
ไหนไหม
จริงๆแบบนี้จ้ะ ครับ
โอเค
อ๋อโอเค ยังไงเฮ้ยจะออกเลยมั้งเนี่ยจะออกเลยมั้งเนี่ย
ออกไหม
เฮ้ยมันออกแล้วพี่
ออกทำออกไหมทำออกไหม
มันออก <laughs> จะกระโดดไหม
มันออกมาเดี๋ยวนะ มันโดดดูจะไว้คุ้มมันไปไหนไม่ได้หรอก
โอเค
มาที่ยกเลยนะ
<laughs>
เอาพี่ตัวขยับไปเนี่ยยับบอกไปเลยยับบอกไปเลย
โอเค เดี๋ยวผมจะกระเต็ดมันนะ
ยกไปเลยยกไปเลย
เอาละเอาละ <laughs> สู้กับชะโดบนเรือ เอาละ
คุม
อุ้ย แหมคิดว่าจะไม่ได้แล้วนะครับ ยังเหลือรอบอีก 2-3 หลังนะ
ไปหลัง
สี่หลังด้วย
รอบตั้งสองหลังรอบ นอกสองหลัง
นี่เรามาหมานช่วงท้ายครับ เอาละชะโด4 ตัวแล้วเด้พี่น้อง โอ้4 ตัวผลงานรวมก็หลายโลอยู่นะเนาะพี่ตายเนาะ
หลายดู
ไอ้มีรุ่นอีก
พอได้พอได้
ปลาชะโดที่เราตามหาวันนี้นับ4แล้วครับเอาก็ถือว่าไม่แย่นะพี่น้องนะ ตะวันเกือบจะตกดินแล้วครับวันนี้ผมก็อยู่นี่ทั้งวันเลยครับเดินทางมาจากหนองบุญมากมาคอนบุรีมาตั้งแต่ตี 4ครับผม ผมก็ถือโอกาสพาพี่น้องมาชมวิถีชีวิตพื้นบ้านประมงท้ายเขื่อนมูลบนนะครับ ของพี่ต่ายเรียกว่ายึดเป็นอาชีพอยู่ที่นี่นะครับ หาปลาขายนะครับ รายได้ก็ตามความหมานนะครับ <laughs> เวลาหมานเยอะก็ได้เยอะ หมานน้อยก็ได้น้อยนะครับ <laughs> วันนี้เราก็หมานอยู่นะครับในช่วงที่น้ำลงแบบเนี้ยได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคนะพี่ต่ายเนาะ
ใช่โอเค
แต่ถ้าช่วงน้ำขึ้นนะโอ้เขาสัตว์กันไปเป็น100 โลครับพี่น้อง เอาไว้กดติดตามไว้แล้วกันเนาะคราวนี้ผมรู้จักพี่ต่ายแล้วเดี๋ยวพี่ต่ายจะโทรบอกนะครับเมื่อน้ำขึ้นมาอะไรนะครับเดี๋ยวจะโทรบอกเดี๋ยวผมจะพามาดูปลาชะโด100 โลกันนะครับก็ติดตามไว้นะครับ ใครถนัด YouTube ก็ใน YouTube นะครับใครถนัด Facebook ก็ Facebook ครับ ชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับผม ไปลุ้นอีก 3-4 หลังที่เหลือนะ ฝันผลยกเองหลังนี้
ยกเลยครับ
รอบตั้งครับ
เรื่อง
เพื่อมานครับเดี๋ยวครับน้ำครับเครือด้วยครับ
นี่คือ
ยกบื้บ ดินตูมครับ
ดูมา
ตูมกริบตูมกริบ เดี๋ยวครับวางไว้ก่อนครับ
ไปเนาะไปเนาะฟังเลย
อ้าวแล้วครับเรียบร้อยครับง่ายจังเลย
บอกตั้งทำง่ายกันนะ
<laughs> เหลือหลังสุดท้ายเนาะพี่ตายเนาะ
หลังได้ละ
โอเคเราไป ลุ้นกันหลังสุดท้ายครับมันหมานเด้อแต่โดใหญ่ๆยักตัวเด้อ อยู่ตรงนู้นครับ
มีคนเดียวเลยนะหลังนะ
โอ้โหเอาหมานเด้อ หลังสุดท้าย เฮ้ยเฮ้ย ไม่หมานครับ
หลังสุดท้ายหลังสุดท้ายหลังสุดท้าย
<laughs> เอาละสรุปผลงานนะครับชะโด4ตัวครับก็ถือว่าโอเคเลย นะครับเพราะว่าตอนแรกเราไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้ด้วยซ้ำนะครับในช่วงนี้นะครับหายากครับผม ครั้งก่อนที่ผมมาก็ได้6ตัวครับครั้งนี้ได้4ถือว่าไม่ลดเป้าเดิมเท่าไหร่นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราเดินทางกลับไปที่หมู่บ้านนะครับ ผลงานก็คือคันอยู่ครับถือว่าไม่แย่นะครับ ปลานิลได้หลายตัวอยู่ครับ ชะโด4ตัวนี้ก็ตกตัวละประมาณ 2-3 โลนะ
ตัว 3 โล4 3 12 12 โล
ตีว่าเป็น 3ไปเลยเนาะได้10
4ไป12 โล
จ้ะได้ประมาณ12 โลนะพี่น้อง โอ้
500-600 บาท600 กว่าบาท600 กว่าบาท
ได้600 กว่าบาทนะพี่น้องโล60พี่ตายไปขับเรือครับ
พอได้พอได้
ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ติดตามไว้นะพี่น้องนะ เอาละครับเรือกับหมู่บ้านครับผมครับเดี๋ยวไปดูผลงานรวมกันชัดๆอีกทีนึง โอ้โห อุ้ยดิ้นดูได้ดูได้นะครับโอ้โหชะโดสดๆครับผมวันนี้ไม่มีตัวตายดีด้วย ถึงท่าเรือเราแล้วครับ นี่ ไปหมู่บ้านของเราครับหมู่บ้านชาวประมงครับผม บรรยากาศดีดีครับตอนค่ำนะครับ สุดยอดจริงๆครับ ได้ใช้ชีวิตหาปลาอยู่ที่นี่นะครับสุดยอดจริงๆนะบรรยากาศดีดีครับ นี่แหละครับท่าเรือของเราครับ เตรียมเอาเรือเข้าจอด เอาละครับถึงท่าเรือแล้ว โอเคครับ โอ้นี่ผลงานเราครับ ชะโดประมาณ12 กิโล
อยู่กันอย่างไรที่นักแต่ว่า อยู่ประมาณที่สอง
<laughs> อาจจะมากกว่า12เนาะ นี่อันนี้ปลานิลครับปลาเกล็ดเนาะปลานิลตะเพียน อีก 3-4 โล
เขาก็เผาค่ำ
จะไปทำกับข้าวค่ำครับผมต้มแจกกันกิน ไปพี่น้อง เอาละครับจะไปดูปลาในกระมังอีกทีนึงนะครับ ดูครับพี่น้องบรรยากาศยามเย็น บรรยากาศดีดีครับบรรยากาศท้ายเขื่อนมูลบน อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาครับตะวันกำลังตกดินครับ ที่จริงพี่ตายเนี่ยก็ครอบครัวเนี่ยแกย้ายไปเรื่อยๆนะพี่น้องแกไม่ได้อยู่เฉพาะเขื่อนมูลบนตลอดนะ บางทีแกก็ไปเขื่อนที่ชลบุรี คือแกไปหลายที่นะครับบางทีก็ไปที่แถวโนนสูงด้วยบ้านเกิดผมเนี่ยอำเภอโนนสูงครับแกก็ไปครับ แถวแม่น้ำมูลนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ผมรู้จักผมสนิทแกแล้วเดี๋ยว มีเด็ดๆกันไหนเดี๋ยวแกโทรตามผมจะตามไปถ่ายมาให้พี่น้องชมตลอดเลยครับผมครับ การยามลอบผมชอบนะ ยอดดีครับ มาถึงบ้านพี่ตายแล้วครับนี่ผลงานวันนี้ครับผม
อ้าว
มันอ้วนดีนะโอ้ตัวนี้เนาะ โอ้ย
สั่นปุกลุกเลย
ตัวที่มันถูกที่ว่ามันเขาไปกินปลานิลเนี่ย
จะ
เขา
4ตัวครับก็ประมาณ10 กิโลได้นะครับ
ได้อยู่10 กว่าโล
นี่ครับเวลาเราได้ปลาชะโดมาเราก็จะมาแช่แข็งแบบนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเขามารับนะครับ
จะมีพ่อค้ามารับซื้อ
มีพ่อค้ามารับเขาเอาไปส่งประเทศเวียดนามครับแหมชะโดมูนี่ได้ไปเวียดนามเลยนะครับ กิโลละ60ครับผมถ้าสดๆแบบนี้แต่ถ้าตายก็กิโลละ20ครับแต่ก็
30
เอา30ตรงนี้จ้ะก็ขึ้นราคาให้แล้วนี่
30 ก็ให้ราคา30 บาท
เอาแม่ราคาดีแท้เดี๋ยวนี้ เอาละเดี๋ยวเอาปลาชะโดแช่แข็งนะครับ
ได้
นี่ครับตัวแรก ในถังไม่มีปลาชะโดอยู่เลยเพราะว่าเพิ่งจะขายไปเมื่อวานนะครับเนาะเขามารับซื้อไปเมื่อวานครับพี่ตายตุนไว้หลายสิบโลอยู่ครับแต่เขามาเอาไปเมื่อวานครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เพิ่งเริ่มต้นนะครับ ได้มา4ตัวครับประมาณ10 กว่าโล
มีแต่รายๆทั้งนั้นเลย
<laughs>
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
จะเกือบจะไม่ได้ครับวันนี้มาหมานตอนท้ายๆโอ้
ฝีมือล้วนๆ
ฟีดเลยครับแข็งกันเลย ส่วนนี้คือปลาเก็ตที่เราได้มาครับโมเมนต์ตัวน้อยๆเด้อครับนี่โอ้
แม่ตัวน้อยๆเด้อ
นี่โมเมนต์ตัวน้อยๆเด้อครับ
รุ่นโลรุ่นครึ่งโล
จ้ะเดี๋ยวไปต้มเป็นกับข้าวค่ำครับผมครับขอบคุณแม่ครัวของเราครับ
ล่างก็ล่างก่อนนะ
สามตัวโลค่ะ
<laughs> ขอบคุณแม่ครัวครับ
เอาตัวใหญ่ๆอ่ะ
ทีมงานเรากลับมาแล้วครับ คือแยกกันไปตีเบสกับผมผ่านแอดจากช่องวันหยุดให้อยู่กินนะครับไปตีเบสครับ เสียงว่าโอ้มีช็อตตื่นเต้นอยู่ไปดูได้ในวันหยุดให้อยู่กินนะครับนี่ครับ โอ้โห ทริปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีพี่ต่ายพาไปยามลอบขอบคุณพี่ต่ายด้วยนะครับเดี๋ยวคงได้มาอีกเนาะ
ครับผม ครับผม
ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ครับทั้งสองช่องเลยนะครับวันหยุดให้อยู่กินด้วยนะครับของทีมงานเราครับแล้วก็ชีวิตง่ายสายลูกทุ่งนะครับยังไงคลิปนี้ก็ค่ำมืดเลยนะครับแต่เช้ายันค่ำครับอยู่กันกับพี่ต่ายที่เขื่อนมูลบนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีนะครับ
ขอบคุณครับ ครับผม ดีครับ